คุณเจ็ดหกหนึ่งสาม เจ็ดหกหนึ่งสาม พระวิจารณ์พระก็ยังพอทน แต่ที่ชาวอโศกเนี่ยมีฆราวาสวิจารณ์พระป่า ออกสื่อสาธารณะ บอกว่าพระป่าคือพระเถื่อน นายสู่แดนธรรม คุณทำแบบนี้มันจะหยาบโลนเกินไปไหม คุณเป็นใคร คุณเป็นพระหรือ ที่เคยได้ยินมาขนาดนักบวชของชาวอโศกหรือว่านักบวชหญิงของชาวอโศก เวลาออกเวลาออกสื่อสารมวลชนสาธารณะ น้อยคนนักที่จะพูดวิจารณ์เรื่องแบบนี้ ถ้าอยากจะวิจารณ์ก็วิจารณ์ส่วนตัวทำไม หมู่กลุ่มชาวอโศกไม่ตักเตือนคนแบบนี้บ้าง เห็นมานานแล้ว หรือถ้าจะเข้าข้างกันก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่ไม่ให้ไม่เป็นไร เข้าข้างแน่ เพราะนั้นก็ขอบคุณที่คุณให้ไม่เป็นไร ถ้าจะเข้าข้างกันก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่ให้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนข้างนอกเขามองเห็นมันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรกับฐานะ ขออภัยด้วยนะที่กล่าวตักเตือนเอาสุภาพด้วยเตือนแล้วก็ขออภัย อ้าวก็มีความเห็นต่างๆหลากหลายความเห็นของคนเราก็ว่ากันไป นะคุณสู่แดนธรรมเนี่ยถ้าคุณจะเขียนชื่อเขาให้ถูกๆก็ต้องสู่แดนทอทหารรอเรือรอเรือมอมาคุณเขียนสู่แดนแล้วก็ทอทหาร สู่แดนธรรมทอทหารสระอำชื่อเขานะสู่แดนแล้วก็ทอธงรอเรือรอเรือมอมาสู่แดนธรรมะ แต่คุณเขียนสู่แดนธรรมก็ถ้าเปิดจะให้ถูกก็หรือไม่แต่เจตนาจะไม่ให้ถูกจะเขียนอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร นะก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกไม่ได้ถือสาอะไรแต่บอกไปให้มันถูกต้องเท่านั้นคนเรามีสิทธิ์ที่จะ มีจิตใจแนะนำกันท้วงติงกัน แม้แต่จะตำหนิติเตียนกันวิจารณ์กัน มันเป็น มันเป็นเรื่องที่มีในมนุษยชาติ ที่สำคัญไม่สำคัญก็อยู่ตรงที่จิตมีอคติมีอคติหรือมีอกุศลจิตหรือไม่ ถ้าติเตียนโดยที่ไม่มีอกุศลจิตคือจิตไม่ได้โกรธ นะไม่ได้มีโลภ หลงตัวเองหรือว่า ทำเพื่อจะแย่งประโยชน์อันนั้นนี้อะไรไม่มี จิตตำหนิติเตียนด้วยเจตนารู้ว่าอันนี้มันไม่ดีมันไม่ถูกก็ตำหนิติเตียน ด้วยจิตบริสุทธิ์ตำหนิติเตียน แสดงความเห็น การตำหนิติเตียนคือแสดงความเห็นถ้าภาษาที่ใช้มันแรงมันหยาบ มันก็เป็นภาษาที่แรงที่หยาบในการตำหนินั้นบางทีถึงแรงถึงหยาบ คนก็แปลว่าด่า หรือแปลว่า แรงอ่ะ เป็นคำที่หนักๆแรงๆอ่ะ มันก็เป็นไปตามลักษณะของสิ่งแสดงออก เพราะงั้นอยู่ที่คนใดจะติดใจ คนที่ติดใจ ใครติใครไม่ได้ คนนั้นแหละเป็นคนมีอัตตา พระพุทธเจ้าท่านบอก ตำหนิได้ นะคนตำหนิกันตำหนิได้คนตำหนิพระพุทธเจ้าก็มีแน่นอนพระพุทธเจ้าก็ตรัสเป็นธรรมดา นะท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร นะ ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วการตำหนินั้น ตำหนิด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่มีปัญหาหรอกดี นะ ตำหนิผิดก็ได้นะคนที่ไม่รู้จริงก็ตำหนิผิด ตำหนิถูกก็ได้ ถ้าตำหนิถูกก็เป็นประโยชน์ ตำหนิผิดก็เป็นประโยชน์นะ ตำหนิผิดจริงๆแล้วถ้าคนที่เข้าใจโดยจิตบริสุทธิ์ดีๆเนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นน่ะไม่มีปัญหาอะไร ข้อสำคัญการตำหนินั้นแล้วคนที่ได้รับการตำหนิ มีอัตตาไหมถ้ามีอัตตาก็ ต่อต้านย้อนแย้ง แล้วก็ไม่ให้ทำอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่คนที่ไม่มีอัตตาแล้ว ตำหนิไปเรื่อย คนที่ไม่มีอัตตาตำหนิไปเรื่อย อาตมาไม่เคยกลัวเกรงใครตำหนิไม่เคยไปว่าใครตำหนิเรา เขาตำหนิเราก็ตำหนิสิเขาแน่นอนเขาตำหนิ ตำหนิผิดตำหนิถูกถ้าเขาตำหนิผิดเราก็แก้ แก้ให้มันถูกบอกเขาว่าเราไม่ได้เป็นอย่างที่ เขาว่าอย่างที่เขาอะไรต่ออะไรเขาว่าอาตมาว่าไม่เป็นอย่างงู้นมันเป็น ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ แต่ไปเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้อาตมาก็แก้อาตมาไม่ได้เป็นอย่างที่เขาว่าแต่เป็นอย่างที่อาตมาเป็น ซึ่ง เขาไม่อยากให้พูดด้วยซ้ำไปอย่างอาตมาเป็นอรหันต์เงี้ย อาตมาบอกอาตมาเป็น คุณว่าอาตมาไม่เป็นอรหันต์อาตมาเป็นไม่ได้เป็นอรหันต์ไม่ได้เป็นโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นผู้รู้ไม่ได้เป็นผู้บรรลุอะไรอาตมาว่าอาตมาเป็นอาตมาก็บอกความจริง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ สำคัญที่สุดสรุป จิตสะอาดหรือไม่สะอาดจิตบริสุทธิ์หรือไม่มีบริสุทธิ์ จิตมีโลภโกรธหลงในจิตไหม นี่คือตัวจบเลย ถ้าจิตไม่มีกิเลสโลภโกรธหลงพูดไปแล้ว จริงๆแล้วก็จริงหรือไม่จริงมันก็อยู่ที่ที่ความจริงนั้นเท่านั้นเองตามภูมิของคน นะคนไม่มีจิตพูดออกไปเนี่ยอย่างสู่แดนธรรมก็ตาม แน่นอนเขายังไม่ใช่พระอรหันต์นะ จิตของเขาก็ต้องมีกิเลสอยู่แต่ตอนตำหนินี่เขาไม่ได้มีโลภโกรธหลงอะไร ดีไม่เสียหายมันอยู่ตรงนี้ประเด็น นะ คนชมอาตมาอาตมาก็ฟังอ๋อมีก็จบในตัว ไม่คัดค้าน ชมก็ชมไปก็ถูกแล้ว เขาติ มีในเราอันใดเราก็แก้เสีย ปรับปรุงตัวเสียขอบคุณเขากราบเขาเลยเขาติเราอะ มันเป็นคุณค่าประโยชน์เราเหลือเกินเราแหมโง่ไม่รู้ตัว ให้เขามาบอกให้เขามามองให้ ต้องกราบขอบคุณเขาที่เขาติ เพราะฉะนั้นคำติจึงเป็นคุณค่าอย่างยิ่ง คำชมนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสเลยในสูตรที่อาตมาจำไม่ได้แล้วในเล่มไหน ไม่มีค่าใดเลยคำสรรเสริญ ท่านตรัสว่าเป็นคำเลวร้าย ไม่ทำให้เกิดเจริญใดๆในคำสรรเสริญ มีแต่จะทำลายเรา เราฟังเราคิดดีๆจริงที่สุดเลยใช่ไหม เออ คำติมีคุณค่าคำชมไร้ค่าแต่คนไปชมไปชอบสรรเสริญยกย่องยกยอจึงซวยอยู่